สวัสดีค่ะ สโตผักฤดูเหงาวันนี้นะคะ เราจะมา ทำ ย้ายต้นมะเขือเทศนะคะ ลงในถุงนะคะ วันนี้นะคะโบเตรียมอุปกรณ์เตรียมดินนะคะ แล้วก็เตรียมปุ๋ยคือผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่เราจะลง ถุงแล้วนะคะ ถุงก็คือถุงที่เราจะใช้นะคะ เป็นถุงปลูกแบบนี้ ถุงแบบนี้นะคะ หรือว่าถุงดำก็ได้นะคะ แต่ถุงแบบนี้เนี่ยก็คือมันจะทนนะคะ ใช้ได้นานแล้วก็การระบายน้ำจะดีกว่านะคะ อันนี้โบใช้เป็นถุงขนาด5คูณ11เซนนะคะ อันนี้สั่งซื้อใน ร้านขายของออนไลน์ใน Shopee ใน Lazada มีหมดนะคะ เราจะเอาดินนะคะใส่ในถุงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปปลูกพวก พริกมะเขือเทศ มะเขืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกที่มันเป็นแบบไม้ค่อนข้างที่จะ ต้นใหญ่แล้วก็ต้องใช้ดินเยอะนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ถุงก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาตักดินใส่ถุงปลูกกัน มาเลยนะคะ เราก็จะตักใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบว่า กลัวที่จะแบบเปลืองดินนะคะ เราก็ ไม่ต้องตักเต็มก็ได้ค่ะ อันนี้โบก็พับลงมา นิดนึงนะคะ เพราะว่า บางทีคือต้นไม้มันก็ไม่ต้องการที่แบบดินเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอายุ แล้วแต่ชนิดของพืชนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่เราอาจจะใส่เต็มถุงก็ได้ ค่ะก่อนที่เราจะปลูกหรือว่าย้ายต้นกล้านะคะ ลงในถุงปลูกนะคะ เราต้อง รดน้ำก่อนนะคะ รดให้พอชุ่มนะคะ แค่พอชุ่ม อันนี้รดทั้งต้นกล้านะคะ แล้วก็ ทั้ง ดินที่เราจะปลูกนะคะ โอเคเราก็ดินพอชุ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาย้ายต้นกล้า อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ เขาเรียกอะไรมะเขือเทศราชินีนะคะ สายพันธุ์มะเขือเทศราชินีที่เราจะเอาปลูกลงใน ถุงปลูกอันนี้นะคะ ในการย้ายหรือว่าการที่จะเอาต้นกล้านะคะ ออกจาก ลงถุงปลูกนะคะ เราก็จะ ย้ายนะคะ ปลูก ถุงละ1ต้นนะคะ จะวางไว้อย่างนี้นะคะ พยายามวางให้มันตรงกลางนะคะ เพราะว่า บางทีคือ ต้นมันใหญ่แล้ว มัน อาจจะเอ็นเอียงได้ เราต้องให้มันแบบจัดระเบียบมันนิดนึง อุ้ยรากขาดแล้ว อันนี้เราก็จะปลูกนะคะ โดยการใช้รากนะคะ อันนี้คือต้นมันค่อนข้างโตแล้วเนาะ เราก็อาจจะช่วยแบบขุดหลุมในอันนี้ลงนิดนึง แล้วก็ใช้มือนะคะ กดเบาๆ เพื่อให้แบบต้นมันอยู่ได้นะคะ ทรงตัวอยู่ได้ เสร็จแล้ว1ต้น ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ลูกชิ้นไม้เดิมของเรานี่แหละ เขี่ยนะคะ แล้วก็ เอาต้นกล้านะคะ กดลงไปนิดนึง แล้วก็ใช้มือนะคะ พยุงนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็ เหมือนกันนะคะ กดลงไปนิดนึง แล้วก็ใช้ไม้หรือว่ามือของเราเนี่ยนะคะ ช่วยกดพยุงต้น มะเขือเทศของเราให้มันขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนผักฤดูเหงาของเรานะคะ ก็ขอจบ คลิปวันนี้นะคะ กับการปลูกผักหรือว่าการย้ายต้นกล้าต้นมะเขือเทศลงหลุมลงถุงนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามีอะไรนะคะ มีเทคนิคอะไรหรือว่าจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบาย